อยู่ขอให้มีความสุขสนุกสนานประสบความสำเร็จค่ะ เปิดไฟ ที่เหลือนั่งชิดกำแพงใครนั่งคนสุดท้ายเดิน ใครนั่ง อวยพรวันเกิดน้องค่ะสองคนนี้สามคนอวยพรวันเกิดน้องเร็ว1 2 3ขอให้มีความสุข เอากลุ่มนี้อวยพรวันเกิดน้องหน่อย1 2 3อะไรนะอวยพรดิอวยพร อ๋อ ไหนขอดูเค้กหน่อยเป็นไงบ้างอันนี้เจ้าของวันเกิดใช่ไหมคะ ครบรอบกี่ขวบ6 ขวบเดี๋ยวเราไปดูรูปน้องใน Facebook นะคะติดตามตอนต่อไปด้านนี้พี่อาร์มเงยหน้าหน่อยนี่พี่อาร์ม วันนี้ขนมเค้กเป็นรูปคิตตี้สีชมพู ด้านนี้ชูมือหน่อย เยี่ยม อันนี้คุณแม่วันนี้นำมะม่วงน้ำปลาหวานมาด้วยด้านนู้นคุณแม่ มักจะเอาชมพู่มาให้เรากินเสมอเดี๋ยวเราไปดูกันใน Facebook นะคะตอนนี้ขออนุญาตตัดเค้กและกินก่อนละกันกำลังอยากจะทานอยู่พอดี ดูสภาพเด็กแต่ละคน อันนี้จะเป็นกลุ่มพม่านะคะหน้าตาจะไม่เหมือนคนไทยเท่าไหร่ ใช่เปล่า ไม่ใช่เหรอ กลุ่มโน้นจะเป็นกลุ่มเด็กที่อ้วนที่สุดนะเยมกลุ่มนี้กลุ่มเด็กดื้อกลุ่มนี้เด็กไม่ค่อยเต็มเนี่ยสองคนนี้จะไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่นะคะ โอเคแล้วเจอกันใน Facebook อันนี้พี่สายดำที่ตำตัวเหมือนสายเหลืองนะคะติงตอง อันนี้คุณครูเจ้าของเค้ก เริ่มแล้ว โอเค แล้วเจอกันบ๊ายบาย